อ่ะกูซีเรียสเลยเขาไป
เอางานก่อน
อ่ะพี่หนุ่มขาร่วม งาน
Make your world
เนสกาแฟวันนี้เป็นไงบ้างคะเป็นหนึ่งในครอบครัวเนสกาแฟ
ก็รู้สึกประทับใจนะครับเพราะว่าปีนี้ของพี่เองเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงเนสกาแฟเนี่ยพี่เป็นปีที่สองแล้วที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเนสกาแฟกระป๋องอัปเกรดเพิ่มอาราบิก้านะฮะ
ค่ะ
เอ่อก็เหมือนกับเราเองก็ ก็ก็ดีใจอ่ะเพราะว่าพอทางเนสกาแฟเองเนี่ยเขาผุดโปรเจกต์สำคัญขึ้นมานะครับเป็นโปรเจกต์ที่อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับ
อืม
พี่น้องมวลมนุษยชาติเนี่ย
เออ
ก็รู้สึก happy เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม Make Your World ของพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้าง
เอ่อก็จริงๆแล้วเนี้ยก็คือภายใต้คอนเซ็ปต์นะเนสกาแฟเนี่ยเอ่อที่ที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการคืนสิ่งดีให้สังคมของตัวพี่เองเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โลกของคุณน่ะก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนนะครับอย่างที่คอนเซ็ปต์เขาเลย
เออ
ของพี่เองก็ แรงบันดาลใจของพี่คือการการให้
เออ
อ่าก็คือ
ให้หัวใจ
อ่า ไม่ใช่ใช่หัวใจสิก็ให้ให้สิ่งดีๆให้กับคนที่เขาขาดโอกาส
เออ
อะไรแบบนี้
เอออ่ะ
ฝากหน่อยละกันพี่หนุ่ม
ฝากแคมเปญนิดนึงค่ะพี่หนุ่มค่ะเป็นแคมเปญใหญ่สุดแห่งปีเลยของเนสกาแฟ
ครับก็อยากจะฝากนะครับเพราะว่าสำหรับแคมเปญนี้เนี่ยนะครับก็มีหลากหลายศิลปินนะครับแล้วก็มีทั้งนักร้องมีทั้งนักแสดงมีทั้งพิธีกร
อืม
นะครับมีทั้ง นักกีฬามีอีกหลากหลายมากเลยนะครับที่มาร่วมกันทำแคมเปญนี้ ของพี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับก็สำหรับคอนเซ็ปต์ของพี่เองเนี่ยก็คือการ เป็นผู้รับเป็นเป็นผู้ให้ที่ดีแล้วเดี๋ยวคนที่เป็นผู้รับที่ดีเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นผู้ให้ที่ดีเหมือนกัน
อืม อ่าการส่งต่อไปเรื่อย
การส่งต่อคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ๆเอออ่ะมาที่เรื่องของคุณครูของเรานะคะ
มา ขอบคุณนะครับ
ยังค่ะ อ่ะคุณครูค่ะพูดถึงอ่ะการสั่นสะเทือนการสั่นสะเทือนของวงการคนหัวใจนิดนึงค่ะตอนนี้
อะไรมันมีหลายเรื่องเหรอ ก็ยังเป็นคนที่กดหัวใจต่อไป
อ่า
ครับก็จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีปุ่มอื่นให้กดอ่ะ
เออ
มันก็ไม่จะมากดปุ่มไหนมันมีแต่ปุ่มหัวใจอ่ะ
เออ
แล้วพี่อยากกดปุ่มอะไรครับพี่
เออ
มันถ้ามันมีปุ่มอื่นให้กดก็จะกดให้ก็แต่มันไม่รู้ไงคือคือบางทีเราไปเห็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราเราชอบหรือว่า
อ๋อ
อืม
เขาเขาแบบเออบางคนไปลงรูปสุนัขลงรูปเด็กลงรูปอะไรอย่างเงี้ยน่ารักเราก็กดเออ
เออ
บางคนลงรูปชุดว่ายน้ำเราชอบเราก็กด
เออ
เออบางทีผู้ชายลงเราเห็นว่าหล่อเราก็กด
เออ
เราก็ไม่ได้แบบแยกว่าจะต้องแบบไม่กดให้ใครหรือกดให้ใครอะไรอย่างเงี้ย
คือบริสุทธิ์ใจว่างานพี่หนุ่ม
ก็ในมุมพี่พี่บริสุทธิ์ใจนะ
คิดไหมว่าคำว่าน่ารักค่ะของเราจะเป็นเรื่องขนาดนี้
เออ
ไม่คิด
เออ
เพราะมันตั้งแต่ปีหกห้า
เออ
อืมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกคือคือตอนนี้ก็คือพอจะเข้าใจเอ่อเอ่อเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็เอ่อตัวพี่เองอ่ะก็ได้ชี้แจงในส่วนของพี่ไปแล้วเพราะฉะนั้นนะพี่ก็ถือว่าเรื่องของพี่เนี่ยจบละก็ไม่มีอะไรละ
ค่ะ เออ แล้วตัวของน้องมีการเออน้องได้ขอโทษติดต่อมาอะไรไหมฮะ
เออยังยังครับยังยังไม่ได้มีการขอโทษกันแบบว่าต่อหน้าต่อตาหรือตรงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกคือให้น้องได้ได้ได้อยู่ในในใน
เออเออ
safe zone ของน้องก่อนละกันแล้ววันหนึ่งพี่เชื่อว่าเอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อ่า
น้องเขาเขาคิดได้เอง
เออ
เหมือนเหมือนทุกวันนี้พี่ก็เชื่อว่าที่ผ่านมาพี่ว่าน้องเขาเริ่มแบบลำเลียงเหตุการณ์ได้ว่ามัน
ค่ะ
อะไรมันคืออะไรแล้วพี่ว่า
แล้วนาทีนั้นเราเคืองไหมพี่หนุ่มที่เราที่อยู่ๆน้องเขาลากเราเข้ามาอยู่
เออ
ไม่ไม่โกรธคือพี่พี่ไม่โกรธเลยพี่พี่ไม่โกรธจริงๆแล้วก็ไม่ไม่พี่ก็ยังรู้สึกว่าน้องก็เป็นน้องเหมือนเดิม
ใน
ไม่เคยพี่เป็นคนแบบแฟร์อยู่แล้วคือพี่เข้าใจในบริบทของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อืมอย่างอย่างตัวน้องเองเนี่ยถามว่าทำไมถึงมีพี่น้องเขาอาจจะไม่ได้พูดถึงพี่ก็ได้
อืม
เข้าใจว่าไอ้คำนั้นไอ้เว้ยน่ารักมากค่ะเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงข้อความของพี่ก็ได้
อ่า
แต่สิ่งที่พี่ต้องชี้แจงเพราะว่ามันมีผลกระทบมาหลากหลายอย่างที่พี่ได้มีเคยได้อธิบายไปว่ามันเป็นหินก้อนเล็กๆโยนลงน้ำไปคนที่โยนคิดว่าอ๋อมันเป็นหินก้อนเล็กๆไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าพอลงน้ำจ๋อมไปเนี่ยมันแตกเป็นวง
อืม อืม
มันมันไปกระทบหลากหลายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลยต้องออกมาชี้แจงเพราะพอลงคำนั้นปุ๊บเนี่ย
อืม
บอกว่าใครนะ
เออ
ทุกคนมาชี้อินดี้หมดเลย
เออ
คือไม่มีบอกว่าเป็นใครเลย
ชื่อพี่หนุ่มลอยมาคนเดียว
ทั้งๆก็มีป๋องกระพลก็มีกันกันตะถาวรก็มีคือแบบเยอะแยะมากมายเรียนพิธีกรที่มีลูกอะไรเงี้ยนะอืมแต่ว่าทุกคนก็มามองที่พี่
เออ เออ เออ
แล้วมันบังเอิญว่าโอเคมันก็ มันก็ไปตรงกับสิ่งที่เราก็เคยส่งอันนี้ให้น้องนี่หว่า
อืมอืมอืม
เราก็ออกมาชี้แจงดีกว่า
เออแต่มันก็ปลุกเขาเรียกว่าปลุกตำนานให้ฟื้นคืนชีพแบบตำนานเหมือนกันนะพี่หนุ่ม
ไม่มีหรอกพี่นี่ไม่มีเล็บเล็บนี่กุดหมดแล้ว
โอ
อ่า
้
เคลียร์หมดแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เหรอ
แต่ว่าหลังจากที่พี่หนุ่มเคลียร์วันนั้นน้องก็มีโพสต์อีกว่าดีค่ะจะได้แบบเลิกยุ่งกันไม่ต้องมาสนใจกันอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นเขารู้สึกว่าสื่อถึงพี่หนุ่มไหม
กุดหมดแล้ว ก็ คือคือคืออันนั้นพี่ก็ไม่รู้ว่าน้องพูดพูดถึงพูดถึงพี่หรือพูดถึงใครนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะมันผ่านไปแล้ว
อ่า
คือการไปไปหยิบเรื่องในอดีตขึ้นมาฟื้นฝอยหาตะเข็บเนี่ยมันก็ไม่ดีหรอกเดี๋ยวมันก็จะเป็นประเด็นเกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
อะไรที่มันผ่านไปก็ผ่านไปพี่เชื่อว่าตอนนี้น้องน้องพอจะรู้แล้วว่าเออมันมันมันอันไหนมันมันมันเป็นสิ่งที่น้องเอ่อเอ่อเอ่อควรจะทำหรือไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าน้องรู้หมดแล้วล่ะ
อืม เออพี่หนุ่มแล้วไอ้ตำนานที่เขาขุดกันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือมันกระทบอะไรกับเราไหมคะ
อันไหนฮะ
เรื่องเก่าๆของเราที่เขาไปแบบน้องไม่รู้หรอกว่าเมื่อก่อนพี่หนุ่มเขา
เขาแล้ว
อ๋อ
มีตำนานอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือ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 จริงๆแล้วอย่างอย่างที่พี่บอกไปแหละครับว่า คือทุกคนก็มีอดีตนะเนอะ
อืม
ถ้าเกิดย้อนกลับไปได้พี่ก็เชื่อว่าเราก็คงจะไม่ทำ
อืม
เพราะวันนี้ อดีตน่ะมันคือสิ่งที่มันเป็นประสบการณ์อดีตคือประสบการณ์ประสบการณ์คือบ่อเกิดของของสิ่งที่เราจะส่งต่อไปใหม่ว่า นี่คือคือกระบอกเสียงนะนี่คือสิ่งที่เรามาปรับปรุงในการที่จะช่วยเหลือเหมือนเอาประสบการณ์ของตัวเองที่เคยเจอมาเนี่ย
อืม
มาช่วยเหลือสังคมดีกว่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าโอเคไอ้สิ่งที่มันผิดพลาดไปในอดีตเนี่ยเราคงพูดอะไรไม่ได้นะพูดกี่ทีจนมายูแต่งงานจนมีหลานมีมายูมีลูก พี่ก็ผิดอยู่ดี
อืม
มันไม่มีทางที่จะบอกว่าไม่ผิด
อืม
มันไงมันก็ผิดอยู่ดี แต่สิ่งที่เราคือเราไม่สามารถกลับไปแก้ให้มันดีได้
ค่ะ
แต่วันเนี้ยเราทำได้
อืม
เราก็ทำวันเนี้ยให้มันมีคุณค่ามากกว่า
อืม
แล้วในล่า
ล่าสุดที่โพสต์สะเทือนสะเทือนโซเชียลอีก
เดือดอะไรครับพี่หนุ่ม <laughs> มันเดือด
เออ
เสสวะ
เดือดนิดนึง
อ๋อ
กลางดึกนิดนึง
ไม่ไม่
คนเดิมเหรอฮะ
ยังไงคะเหตุ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอันนั้น
เหตุการณ์ต่อเนื่องปะคะหรือเหตุการณ์ใหม่
เอ่ออันอันเนี้ยพี่อ่ะโพสต์ลอยๆ
อ่า
โพสต์ลอยๆเออพอดีแบบมันมี
มันลอยมันสะเทือนอยู่นะ
มันรอยสะเทือน
เพราะว่าคำพูดมันดูรุนแรงไงพี่พี่หนุ่ม
ไม่ มันมัน มันก็คือธรรมดาพี่ไม่เคยพิมพ์อย่างนี้ถูกไหม
ใช่ใช่
เออ
เออแต่พอดีพี่อ่ะไปได้ข้อมูลบางอย่างมา
จ้ะ
เอ่อแล้วเอ่อแต่ขออนุญาตไม่ลง detail ว่าเป็นข้อมูลเรื่องอะไรกันแล้วกัน
อืมอืม
ครับ
นะฮะเอาเป็นว่าพี่ได้ข้อมูลบางอย่างมากันแล้วกัน
อืม
แล้วข้อมูลอันเนี้ย ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อจนกระทั่งมันมี หลักฐานมีสิ่งยืนยันมีอะไรอย่างเงี้ย เอ่อพี่ก็รู้อ๋อโอเคเออพี่เข้าใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
พี่เข้าใจแล้วทุกอย่างมันเกิดอะไรขึ้นในในมุมมองของสังคมที่มันกำลังเป็นประเด็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะ
ค่ะ
เออแต่ว่าพอพี่รู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ยังไง
เออ
คือถ้าอย่างอย่างพี่พี่เปรียบเทียบให้ฟัง ก็เหมือนกับว่าพี่เอานิทานให้ฟังนิดนึงแล้วกัน มันเหมือนกับว่ามี น้องผู้หญิงคนหนึ่งกำลังขับรถไปบนถนน นะฮะแล้วน้องขับรถไปเนี่ยระหว่างที่ศูนย์รถน้องเนี่ยเสียอยู่ บังเอิญขับรถผ่านคนกวาดถนนคน
อืม
คนกวาดถนนเนี่ยก็กวาดถนนสะเก็ดหินเนี่ยมันกระเด็นไปโดนรถของน้อง
เออ
น้องก็ขับไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปเจอ คนสองคน ก็เอ่อคนสองคนนี้ก็ ไม่ได้เป็นช่างนะแต่ก็มาบอกตัวเองเป็นช่าง
อืม อืม
สามารถช่วยเหลือน้องได้
อืม
อ่ารู้ไหมว่าไอ้ที่รถมันเซแบบเนี้ยรถมันเสียศูนย์แบบเนี้ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะไอ้คนกวาดถนนเมื่อกี้แหละมันกวาดถนนแล้วหินมันกระเด็นโดนน้องไง
อืม
มันทำให้ศูนย์น้องเสียไง
อืม
เจ้าของรถเขาก็รู้สึกว่าอ้าวเพราะไอ้คนกวาดถนนเนี่ยแหละที่ทำให้เป็นแบบนั้น
อ่า
ไอ้สองคนนั้นก็แสดงตัวเป็นช่างแล้วก็รีบซ่อมรถให้น้องแล้วก็ปล่อยให้น้องไป
เออ
สุดท้าย รถน้องคว่ำ
เออ
น้องได้รับบาดเจ็บสาหัส
อืม
คนที่เสียหายคือใครคือน้อง
อืม
คือคนกวาดถนนแต่ไอ้สองคนที่เสนอตัวเข้ามาซ่อมให้เนี่ย
เออ เออ
ลอยตัวไม่ต้องเป็นอะไรเลย
อืม
พี่อันนี้คือนิทานของพี่แล้วพี่ไม่ได้พูดถึงใคร
อ่ะ
แต่ตีความได้เหรอให้ตีความ
ฮะ
ตีความได้
ได้ ให้ตีความ
ถ้าตีความก็รับผิดชอบเอาเอง
เออ
พี่หนุ่มแล้วเห็นที่พี่หมวยถามในรายการนะครับว่าเรื่องเนี้ยจะมีการเปิดโปงอะไรเงี้ยมันจะมีจริง
คือพี่คงไม่เปิดโปงไม่เปิดไม่เปิดโปงอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว ไม่เป็นไรมันก็เป็น มันก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันมีเรื่องของข้อกฎหมายหลายๆอย่างมาเกี่ยวข้อง
เออเออก็เลยพูดมากไม่ได้
ก็ไม่อยากพูด
อืมอืม
อ่าฮะไม่อยากพูดแต่ต่อไปถ้าเกิดมันมีอะไรหลุดออกมาก็ไม่ได้เกี่ยวกับพี่นะพี่บอกไว้ตรงนี้ก่อนนะ
อ่าพี่แค่เปิดหัว
เออแต่ถ้าก่อนถ้ามันมีอะไรหลุดออกมานี่ไม่เกี่ยวกับพี่นะ
อ่า
เออมันมันอาจจะมีคนอื่นมีหลักฐานมีอะไรก็ไม่รู้อันนั้นไม่เกี่ยวนะ
อ่าอ่าผู้เสียหายเยอะอะไรอย่างนี้
เออเออเอออันนี้อัน
อ่ะ
ๆแต่มันคนละเรื่องกันเนาะพี่เนาะกับอันนั้นนะ
นี้พี่ไม่รู้ อันนี้พี่ไม่ลง detail
อ๋อโอเค
เรื่องของคนในวงการบันเทิงใช่ไหมคะ
โอเค
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ค่ะ
หมดยัง
อีกเรื่อง ก่อนหน้านี้ศรีภรรยาโพสต์อะพี่หนุ่ม
อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
ใช่อ่ะอ่ะ
ที่
ไปเฟิร์นมารอ ขอขอเรื่องนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าอ่าแล้วใช้แล้วใช้อ่ะ
อันสุดท้าย
ครับ
อ่ะ
ที่ไปเที่ยวใช่ไหม
ก็ก็ถึงได้บอกว่าเดี๋ยวขอเป็นคนสุดท้ายก็ได้
เออ
ที่ไปเที่ยว
เรื่องที่สิที่เมย์โพ สต์ แล้วก็บอกสนั่นโซเชียลเลย
ฮะ
ใช่
แม่ออกมาฟาด
อ๋อพี่ว่าไม่เกี่ยวหรอกครับ
เออ
คือบางครั้งเนี่ยเวลาที่มีประเด็นอะไรมันเกิดขึ้นในสังคมแน่นอนครับว่ามันก็จะมีการหยิบโยง
อืม
ต่อให้เราเอ่อกำลังถ่ายรูปแล้วบีบมะนาวอยู่ก็ไปตีความเป็นอย่างอื่นได้ มันมันอยู่ในบริบทของของความคิดที่จะมีการหยิบมาขยี้หรือเปล่ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก่อนนะ
แม่บอกยังรักกันยังบ้านยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู
ยังรักกันอ่ยู่
คือทุกอย่างก็ก็ปกติดีพี่ก็ทำงานของพี่
อืม
นะฮะคือ คือพี่ก็รู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับบางครั้งเนี่ยไปหยิบประเด็นมาให้มันไปใหญ่ไปโตอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมโอเคค่ะ
ครับ
ไม่มีอะไรนะ
ได้ค่ะพี่หนุ่ม
ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ
อินเสิร์ตนะคะไอ้ไม่ใช่ถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะพี่หนุ่มตรงนี้นะคะหนึ่งสองโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ